สวัสดีค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ จะเป็นเรื่องของระบบนิเวศสำหรับในคลิปนี้ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับความหลากหลายของระบบนิเวศนะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า ecosystem นะคะ องค์ประกอบที่เป็นโครงสร้างของระบบนิเวศก็จะประกอบไปด้วย 2 ส่วนใหญ่ ๆ ด้วยกัน อันดับแรกก็คือ 1 กลุ่มของสิ่งมีชีวิตหรือ community นะคะก็คือบรรดาสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆ ที่มาอาศัยอยู่ร่วมกันในบริเวณเดียวกันนะคะ ก็คือบริเวณที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนั่นเอง ทีนี้องค์ประกอบส่วนที่ 2 ก็คือ environment หรือสิ่งแวดล้อม ก็จะได้แก่สิ่งที่ไม่มีชีวิตก็จะเป็นพวกอากาศ แสงแดด น้ำ ดินนะคะ รวมถึงแหล่งที่อยู่อาศัย นะของสิ่งมีชีวิต นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 2 ส่วนนี้ ทีนี้ ระบบนิเวศนะคะ ถ้าจะแบ่งเป็น องค์ประกอบ 2 องค์ประกอบใหญ่ๆนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย องค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตกับองค์ประกอบที่มีชีวิตนะคะ ทีนี้องค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตหรือ abiotic component ก็จะได้แก่พวกสภาพภูมิอากาศ อินทรียสารนะคะ ก็คือที่อยู่ในดิน อย่างเงี้ยเป็นต้น อนินทรียสารนะคะ พวกนี้ก็คือพวกสิ่งไม่มีชีวิต แสงแดด น้ำ ดินนะคะ แร่ธาตุทั้งหลายที่อยู่ในนี้ ต่อไปองค์ประกอบที่มีชีวิต เราเรียกว่า biotic component ก็จะได้แก่ผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลายอินทรีย์สาร นะผู้ผลิตก็คือพืชนะคะ ผู้บริโภค แล้วก็ผู้ย่อยสลายอินทรีย์สาร นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนี้เวลาเราเรียนถึงระบบนิเวศเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยแต่ว่าระบบนิเวศประกอบไปด้วยผู้ผลิตผู้บริโภคผู้ย่อยสลายแต่จริงๆไม่ใช่ เขาจะต้องมีส่วนประกอบที่ไม่มีชีวิตก็คือเป็นพวกแหล่งที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูหัวข้อองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตอย่างเดียวก่อน หรือ abiotic component องค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตหัวข้อแรกเลยก็คือสภาพภูมิอากาศหรือ climate regime นะคะ ได้แก่ปัจจัยทางกายภาพ ที่มีอิทธิพลต่อสิ่งแวดล้อม นะคะ เช่น อุณหภูมิ แสงแดด ความชื้นอากาศ พื้นผิวที่อยู่อาศัย นะคะ พวกนี้ก็จะรวมอยู่ในหัวข้อแรกนี่นะ ต่อไปอินทรียสาร ก็คือ เช่นคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมันนะคะ ก็คือเป็นส่วนประกอบของ มันก็จะเป็น พวกสารอาหารนะคะ พวกนี้ ฮิวมัสคืออะไรฮิวมัสก็คือแร่ธาตุที่อยู่ในดิน นะคะ ต่อไปอนินทรียสารอนินทรียสารก็คือพวกก๊าซออกซิเจน นะคะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ธาตุไนโตรเจนคาร์บอนน้ำธาตุฟอสฟอรัสเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนวัฏจักรของไนโตรเจนคาร์บอนฟอสฟอรัสในคลิปหน้านะคะ สรุปแล้วองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตเนี่ยก็จะมี1สภาพภูมิอากาศมีอินทรียสารแล้วก็อนินทรียสาร นะคะก็คือไม่มีพืชสัตว์มาเกี่ยวข้องในส่วนนี้นี่เอง ต่อไปส่วนที่2ที่เราเรียกว่าองค์ประกอบที่มีชีวิตหรือ biotic component ก็จะได้แก่ผู้ผลิตผู้ย่อยสลายอินทรีย์สารและผู้บริโภคนะคะผู้ผลิตหรือ producer ก็จะหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะโดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง นะได้แก่พืชแล้วก็แบคทีเรียบางชนิดก็คือพวกสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะคะพวกนี้ก็สังเคราะห์ด้วยแสงได้ ต่อไปผู้ย่อยสลายอินทรีย์สารก็จะได้แก่สิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้ในรูปนี้ก็คือไส้เดือน นะคะผู้บริโภคเดี๋ยวก็จะมีผู้บริโภคลำดับที่1ลำดับที่2ลำดับที่3เนาะแต่ความหมายของผู้บริโภคก็จะหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้แต่ได้รับอาหารจากการกินสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นเข้าไป นะคะเรามาดูตัวแรกเลยคือผู้ผลิต เนาะผู้ผลิตเมื่อกี้บอกแล้วก็จะได้แก่สิ่งมีชีวิต นะเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้หรือเราเรียกว่า autotrophic organism นะคะ autotroph เนาะ โดยการสร้างอาหารของเขาเนี่ยก็จะต้องอาศัยพลังงานจากแสงนะคะแล้วก็ใช้คาร์บอนจากองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตเพื่อเอามาสร้างสารประกอบอินทรีย์นะคะผู้ผลิตในโลกของเราก็จะได้แก่พืชแล้วก็แบคทีเรียบางชนิดนะที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้นั่นเอง ต่อไปผู้ย่อยสลายอินทรียสารนะคะขอเอาหัวข้อนี้มาขึ้นก่อนเนาะ ผู้ย่อยสลายอินทรียสารหรือ decomposer นะคะก็จะหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้เราก็จะเรียกว่า heterotrophic เมื่อกี้สิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้เราก็จะเรียกว่า autotrophic นะคะ สิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้เนี่ยหรือ heterotroph ก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกเลยก็คือ saprotroph ก็เป็นกลุ่มที่ ย่อยสลายนะคะโดยการสร้างเอนไซม์ออกมาหลั่งเอนไซม์ออกมาย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตแล้วค่อยดูดซึมไปใช้ นะคะดูดซึมไปใช้แค่บางส่วนแล้วที่เหลือก็ปล่อยออกสู่ระบบนิเวศ กลุ่มนี้ saprotroph ก็ได้แก่แบคทีเรีย fungi อาณาจักร fungi ก็คือพวกเห็ดรายีสต์นั่นเองนะคะ ต่อไปกลุ่มที่ 2 ผู้ย่อยสลายกลุ่มที่ 2 เรียกว่ากลุ่มกินซากนะคะ หรือ detritivore นะคะ เป็นกลุ่มที่กินซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยแล้วนะคะ กินมันเข้าไปแล้วก็ย่อยในร่างกายแล้วก็เปลี่ยนออกมาเป็นแร่ธาตุนะคะ สารอาหารสะสมอยู่ในดิน ก็ได้แก่พวกไส้เดือนแล้วก็พวกกิ้งกือนะคะ พวกนี้ก็คือกินซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยแล้ว แต่ถ้า saprotroph นะต้องปล่อยเอนไซม์ออกมาย่อยสลายให้มันเป็นซากก่อนแล้วกินเข้าไปนะคะ ต่อไปมาดูผู้บริโภคกันบ้าง ผู้บริโภคเราเรียกว่า consumer นะคะ ก็จะแบ่งเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 1 ลำดับที่ 2 ลำดับที่ 3 นะคะ ผู้บริโภคลำดับแรกเลยก็คือผู้บริโภคปฐมภูมิหรือ primary consumer ก็ได้แก่สิ่งมีชีวิตที่กินผู้ผลิตนะคะ เช่นหนอนนะคะหนอนก็กินใบไม้ เพราะว่าใบไม้เป็นผู้ผลิต ดังนั้นผู้บริโภคลำดับที่ 1 หรือเป็นผู้บริโภคปฐมภูมิเนี่ยก็จะเรียกว่าผู้บริโภคพืช หรือภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกว่า herbivore นะคะ herbivore ก็ได้แก่สัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารนั่นเองนะคะ ก็หนอนกระต่ายช้างม้าวัวควายนะคะ รวมถึงปลาบางชนิดที่กินพืชได้ ต่อไปผู้บริโภคลำดับที่ 2 เราเรียกว่าผู้บริโภคทุติยภูมิ หรือ secondary consumer ก็ได้แก่สัตว์ที่กินสัตว์ด้วยกันนะคะเป็นอาหาร แต่ทีนี้ก็จะหมายถึงสัตว์ที่กินผู้บริโภคปฐมภูมินั่นเอง อย่างเช่นนกนะคะ เช่นนกที่กินหนอน เราก็จะถือว่านกเนี่ยเป็นผู้บริโภคทุติยภูมิ ก็คือไปกินสัตว์กินพืชอีกทีหนึ่งนะคะ หรือพวกงูเสือ สุนัขจิ้งจอกนะคะ นกฮูกจระเข้แมวอย่างแมวก็กินหนูแบบนี้นะคะสุนัขจิ้งจอกแบบนี้ก็คือสัตว์ที่กินสัตว์ด้วยกันนะคะ ต่อไปผู้บริโภคลำดับที่ 3 หรือผู้บริโภคตติยภูมิ ก็ได้แก่สิ่งมีชีวิตที่กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหาร เราเรียกว่า omnivore นะคะ ถ้าผู้บริโภคสัตว์เราจะเรียกว่า carnivore ถ้ากินทั้งพืชและสัตว์อย่างเช่นมนุษย์เนี่ยเราจะเรียกว่า omnivore นะคะ หมายความว่ากินได้ทั้งพืชและสัตว์ เช่นสุนัขและมนุษย์ แล้ว แล้วก็รวมทั้งเหยี่ยวด้วย โดยเฉพาะมนุษย์ กับเหยี่ยวเราถือว่าเป็นผู้บริโภคขั้นสูงสุดนะคะ ผู้บริโภคขั้นสูงสุดเนี่ยก็คือหมายความว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นที่จะมากินเราอีกนั่นเอง นะคะ ผู้บริโภคลำดับท็อป นะคะ ผู้บริโภคขั้นสูงสุด นะคะ อย่างเหยี่ยวนะก็ไม่มีใครมากินเหยี่ยวต่อละ มนุษย์เราก็เหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูความหลากหลายของระบบนิเวศกันบ้าง นะคะ ซึ่ง ความหลากหลายของระบบนิเวศนะคะ ซึ่งถ้าจะพูดถึงระบบ นิเวศเนี่ยมันก็จะแปลความหมายไปได้หลายอย่างด้วยกันเนาะ มันก็จะมีหลากหลายหลายเวอร์ชั่นมาก แต่โดยทั่วๆไปเราก็จะแบ่งระบบนิเวศออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆ ก็คือระบบนิเวศบนบกกับระบบนิเวศแหล่งน้ำ นะคะ ระบบนิเวศบนบกก็ยกตัวอย่างเช่น ระบบนิเวศป่าไม้ ระบบนิเวศทุ่งหญ้า และระบบนิเวศทะเลทราย นะคะ อย่างที่เราเห็นนี่เนาะ ระบบนิเวศป่าไม้ ทุ่งหญ้า ระบบนิเวศทะเลทราย ต่อไประบบนิเวศแหล่งน้ำก็จะได้แก่แหล่งน้ำเค็มและแหล่งน้ำจืด ทีนี้เราก็จะมาดูระบบนิเวศบนบกอย่างเดียวกันก่อนนะคะวันนี้ ซึ่งระบบนิเวศที่เราจะเรียนวันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของระบบนิเวศป่าไม้ซึ่งพบมากที่สุดในประเทศไทยเราเนี่ยเนาะ ในประเทศไทยเราส่วนใหญ่ก็จะเป็น ระบบนิเวศป่าไม้ซึ่งมีความหลากหลายมากนะคะ ระบบนิเวศป่าไม้ของประเทศไทยเราจะแบ่งเป็น ป่าไม่ผลัดใบกับป่าผลัดใบ นะคะ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำนี้มานานละ ป่าไม่ผลัดใบกับป่าผลัดใบ ป่าไม่ผลัดใบก็คือมันจะเขียวชอุ่มตลอดทั้งปีนะคะ จะไม่มี เราจะไม่ได้เจอโหมดที่ว่าใบไม้ร่วงเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเป็นสีทองอะไรแบบนี้นะคะ ป่าไม่ผลัดใบก็จะมีป่าดิบชื้น ป่าดิบเขา แล้วก็ป่าพรุ ส่วนป่าผลัดใบก็คือจะผลัดใบในหน้าแล้ง ในหน้าแล้งนะมันก็จะร่วงและป่าก็จะเป็นสีเหลืองเป็นสีน้ำตาลนะคะ ได้แก่ป่าเต็งรัง อันนี้ก็จะพบในภาคอีสาน แล้วก็ป่าเบญจพรรณ เราก็จะมาดูทีละชนิดกันเลย เริ่มตั้งแต่ป่าไม่ผลัดใบกันก่อน มาดูป่าดิบชื้นเลยค่ะทุกคน ป่าไม่ผลัดใบชนิดแรกนะคะ ป่าดิบชื้นหรือ tropical rainforest นะคะ ลักษณะที่สำคัญก็คือป่าดิบชื้นเนี่ย โดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีของเราเนี่ย อย่างบริเวณเทือกเขาสอยดาว เทือกเขาคิชกูฏ เทือกเขาจันทบุรี หรือเขาสบาบเราเนี่ย นี่ก็คือป่าดิบชื้นนะคะ ลักษณะก็คือเราจะพบในบริเวณที่มีฝนตกชุก มีความชื้นสูงนะคะ นี่ก็คือลักษณะป่าที่เราเห็น พอเดินเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะรู้สึกเย็น นะคะ เช่นพบที่ไหนบ้างก็คือภาคใต้ แล้วก็ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก ก็คือบริเวณจังหวัดตราด จังหวัดจันทบุรี ชลบุรีนะคะ พืชเด่นของป่าดิบชื้นเราเจออะไรบ้าง ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีไม้ยางหรือยางกล่องนะคะ แล้วก็ไม้ตะเคียนนะคะ ในรูปต้นนี้ก็คือต้นตะเคียนนะคะ ซึ่งเราบางครั้งก็จะเอาไม้ตะเคียน ซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งมากเนี่ยเอาไปสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็ยางกล่องอย่างเงี้ยนะคะ ไม้ยาง สภาพป่าก็จะเขียวครึ้มตลอดทั้งปีนะคะ มีตะไคร่น้ำมีอะไรอยู่อะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะมีพืชชั้นล่าง นะคะ เป็นพวกเฟิร์นพวกอะไรแบบเนี้ยเนาะ ก็คือมันจะมีความชุ่มชื้นนั่นเอง นะคะ ต่อไปป่าไม่ผลัดใบชนิดที่2นะคะ ก็จะได้แก่ป่าดิบเขานะคะ หรือ Hill Evergreen Forest คำว่า Evergreen ก็คือมันเขียวตลอดอะนะคะ ลักษณะของป่าดิบเขาเนี่ยมันก็จะโปร่งกว่าป่าดิบชื้นหน่อยนึงนะคะ ป่าดิบเขาเราก็จะพบในพื้นที่สูงเหนือระดับน้ำทะเล 1,000 เมตรขึ้นไป โดยเฉพาะทางภาคเหนือก็จะได้แก่เทือกเขาที่อยู่ทางภาคเหนือนะคะ ลักษณะของภูเขาแบบนี้ก็จะเป็นป่าต้นน้ำลำธารนะคะ แล้วก็ค่อนข้างโปร่ง พืชเด่นที่พบก็นางพญาเสือโคร่ง อย่างในรูปที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ก็คือที่ภูลมโลจังหวัดน่านนะคะ พอถึงเนี่ยฤดูเนี้ยนะคะ ฤดูหนาวเนี่ย ดอกพญาเสือโคร่งนะคะ ก็จะบานเป็นสีชมพูเต็มไปเลยหมดเลย อันนี้ก็คือบางครั้งบางที่เนี่ย รถขับผ่านมันก็จะเป็นอุโมงค์นะคะ อุโมงค์ดอกนางพญาเสือโคร่ง ซึ่งจะสวยมาก มันก็จะบานทั้งหุบเขานะคะ ต้องไปเที่ยวฤดูหนาวนะคะ เราก็จะได้เห็นดอกนางพญาเสือโคร่ง หน้าตาของดอกไม้ก็จะเป็นแบบที่เราเห็น ก็บางทีเขาก็จะเรียกว่าซากุระเมืองไทยนะคะ ต่อไปพืชเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือก่อตลับ หรือที่ เราเรียกว่าลูกก่อ ที่เราเห็นน่ะ มันก็จะเป็นพืชตระกูลเกาลัดนะคะ ลูกก่ออันนี้เราก็จะเอาเม็ดมันเอาไปคั่วกินนะคะ ก็จะเป็นไม้ก่อ มันก็จะมีก่อเดือยก่ออะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ อันนี้ก็คือทางภาคเหนือ ต่อไปป่าไม่ผลัดใบชนิดที่3 เราเรียกว่าป่าพรุ หรือ Peat Swamp Forest นะคะ ป่าพรุเนี่ยก็จะเจอเยอะมากทางภาคใต้ นะคะ แล้วป่าพรุที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก มีความอุดมสมบูรณ์มาก ก็คือป่าพรุโต๊ะแดง อยู่จังหวัดนราธิวาส ครูก็เรียนมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วคำว่าป่าพรุโต๊ะแดงเนี่ย แต่ก็ยังไม่เคยไปเห็นของจริงสักทีนะคะ อันนี้ก็จะพบตามที่ลุ่มแล้วก็มีน้ำท่วมขังตลอดทั้งปี นะพวกใบไม้อะไรที่มันร่วงหล่นมันก็จะทับถมกันอยู่ใต้น้ำเนี่ยเป็นเวลาทั้งปีทั้งชาตินะคะมันก็จะอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆนะคะดังนั้นดินที่พบในบริเวณป่าพรุก็จะเป็นดินอินทรีย์หรือดินพรุซึ่งมีแร่ธาตุอยู่เยอะมากเพราะว่ามันมีใบไม้มีซากสัตว์มีอะไรเนี่ยทับถมกันมาเป็นเวลาหลายๆปีนะคะเป็น10ปี20ปีอย่างเงี้ยทั้งปีทั้งชาติมันก็อยู่อย่างเงี้ยนะคะน้ำต้องท่วมถึง ป่าพรุจะไม่ใช่ป่าชายเลนนะคะทุกคน ลักษณะของป่าเนี่ยนะคะจะคล้ายๆกับป่าดิบชื้นนะคะเป็นป่าแน่นทึบแต่เพียงแต่ว่าป่าพรุเนี่ยเราจะไม่เจอไม้ใหญ่อย่างต้นยางอะไรแบบนี้นะคะต้นตะเคียนอะไรแบบนี้จะไม่มาอยู่ในป่าพรุนะคะ พืชพันธุ์ที่พบในป่าพรุเนี่ยก็จะได้แก่อย่างเช่นพวกช้างให้นะคะหวายหมากแดงต้นหลุมพีอันนี้ลูกของมันก็เอาไปเป็นอาหารได้นะคะมันก็เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งลักษณะของหลุมพีก็ต้นก็จะคล้ายๆต้นละกำนะคะมันจะมีหนามแหลมแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือพบทางใต้นะคะ ต่อไปมาดูป่าผลัดใบกันบ้าง ป่าผลัดใบหมายความว่าพอถึงฤดูแล้งมันก็ใบไม้ก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลสีเหลือง นะถ้ามีต้นเมเปิลใบเมเปิลก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง นะคะในฤดูแล้งแล้วก็จะเริ่มร่วงหล่นอย่างในรูปที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะคะ มีการผลัดใบในช่วงหน้าแล้งซึ่งถ้าเป็นทางโซนทางฝั่งยุโรปเขาก็จะเรียกว่าฤดูใบไม้ร่วงนะคะแต่ของเราไม่มีฤดูใบไม้ร่วงเนาะ ลักษณะพืชพันธุ์ไม้ที่พบก็จะเป็นไม้เต็งนะคะต้นแรกนี่เลยซึ่งเป็นไม้ขนาดใหญ่ต้นรังนะคะไม้เต็งไม้รัง ต้นยางกราดยางเหียงยางพลวงนะคะไผ่เพก นะคะก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่แต่ป่าเต็งรังเนี่ยจะเป็นป่าที่ค่อนข้างโปร่ง มันจะแห้งแล้งแล้วมันก็จะร้อน นะคะลักษณะป่าพวกนี้ก็มักจะเกิดไฟป่าได้ง่ายในฤดูแล้งนะคะก็จะพบมากก็คือบริเวณภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะคะ ไม้เต็งไม้รังเนี่ยก็จะเป็นไม้เนื้อแข็ง ต่อไปชนิดสุดท้ายของป่าผลัดใบก็คือป่าเบญจพรรณนะคะ Mixed Deciduous นะคะ Forest นะคะลักษณะก็จะเป็นป่าโปร่งคล้ายๆกับป่าเต็งรังนี่แหละแต่มันจะค่อนข้างมีความอุดมสมบูรณ์มากกว่านิดนึงนะคะพบได้ทุกภาคยกเว้นภาคใต้ที่จะไม่เจอป่าเบญจพรรณ ที่เราเรียกว่าป่าเบญจพรรณเบญจะก็แปลว่า5นะคะ ก็คือเป็นพบไม้ที่มีค่าเนี่ย5ชนิด ซึ่งเป็นไม้เศรษฐกิจ อันดับแรกเลยก็คือ 1 ไม้สักเนี่ยนะคะ 2 มะค่า ก็คือต้นแบบนี้ ต้นไม้มีขนาดใหญ่นะคะ ไม้มะค่า ไม้สัก ไม้มะค่าเนี่ยเราก็จะไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ รวมทั้งไม้แดง นะคะ ต้นไม้แดงเป็นแบบนี้ เป็นไม้ใหญ่ 4 ก็ต้นประดู่นะคะ มีทั้งประดู่ป่าประดู่บ้าน สัญลักษณ์ของต้นประดู่ก็คือดอกจะมีสีเหลือง แล้วก็บานวันเดียวแล้วร่วง ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของทหารเรือนะคะ ไม้ประดู่ นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายชนิดที่ 5 ก็คือชิงชัน นะคะ เป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็ เป็นไม้ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจนะคะ ก็จะพบมากได้ทุกภาคอะ โดยเฉพาะภาคเหนืออะไรเงี้ยภาคอีสานก็มีนะคะ ภาคตะวันออกของเราก็มี แต่ก็จะไปเจอมากทางภาคเหนือนะคะ จบแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะเรียนเกี่ยวกับระบบนิเวศแหล่งน้ำนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ